ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งแล้งอันไกลโพ้น มีชายหนุ่มนามว่า สุด กับสาวงามนามว่า คำล่า ทั้งสองเติบโตเคียงคู่กันมาตั้งแต่เด็ก และกลายเป็นคู่รักในเวลาต่อมา ทั้งคู่มักใช้เวลานั่งเคียงกันใต้ต้นมะขามใหญ่ มองแสงดาวกระพริบเต็มฟากฟ้า ต่างเล่าเรื่องความฝัน วาดหวังถึงวันที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เราจะมีบ้านหลังเล็กๆ กลางทุ่งนาสีเขียว มีลูกน้อยวิ่งเล่นกับฝูงควายอย่างมีความสุข สุดบอกคำล่าด้วยความมั่นใจ ดวงตาเป็นประกาย สองหนุ่มสาวพากันไปสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปเก่าแก่ในวัดปลายนา ก้มกราบลงบนพื้นดินชุ่มฉ่ำ ใต้ต้นโพใหญ่ เอ่ยวาจาด้วยหัวใจที่แน่วแน่ ตราบลมหายใจยังมี จะขอรักและเคียงข้างกันจนสิ้นใจ วันเวลาผ่านไป สุดตั้งใจทำไร่ทำสวน เก็บเงินมาขอคำล่า และแล้วทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จนมีลูกน้อยชื่อ บักจ่อยวัยสองขวบมาเป็นพยานรัก สุดยิ่งมีลูกมีเมีย ก็ยิ่งขยันทำนาทำไร่มากขึ้นกว่าเดิม สิ้นปีนี้ขายข้าวขายมันแล้ว พี่จะต่อเติมบ้าน ให้เองกับบักจ่อยอยู่สบายขึ้นนะคำล่า ความขยันและทุ่มเทเพื่อลูกเมียอย่างที่สุด ยิ่งทำให้คำล่ารักเขา และวาดฝันถึงอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น แต่แล้วสายลมแห่งความหวังพลันถูกพัดหายไปไกลสุดขอบฟ้า เมื่อภัยแล้งโหมกระหน่ำเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว สภาวะโลกร้อน อากาศแปรปรวน คาดการณ์ได้ยาก จากท้องนาเขียวขจี กลายเป็นทุ่งแล้งแห้งผาก ต้นข้าวเหี่ยวตายจนหมด ผู้เฒ่าผู้แก่ถอนหายใจยาว มองฟ้าร้างฝนด้วยแววตาอับจน สุดกับคำล่าเองก็ไม่ต่างกัน ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ เพื่อประคองชีวิตให้รอดพ้น และตอนนี้คำล่าเพิ่งรู้ตัวว่ากำลังจะมีลูกคนที่สอง โซ่ทองเส้นน้อยๆ ที่มาคล้องใจเธอกับสุดอีกเส้นหนึ่ง แต่ในความลำบากเช่นนี้ สี่ชีวิตจะอยู่กันอย่างไร ยังไม่รู้หนทาง สุดจำใจต้องกู้หนี้ยืมสินจากเสี่ยกบ นายทุนใจโหด ชายแก่พุงพลุ้ยหน้าเลือด ที่คิดดอกเบี้ยแพงจนใครๆ ก็แทบหมดตัว เขานำเงินก้อนสุดท้าย มาลงทุนตัดกิ่งไม้แห้งๆ มาทำเป็นถ่านเพื่อไปขายที่ตลาด สองผัวเมียช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง หวังจะพลิกชะตากรรม แต่เงินก้อนสุดท้ายก็หายไปในพริบตา เมื่อราคาถ่านตกฮวบ แม้ขายหมดก็ไม่เหลือกำไร เงินที่ได้มาก็ไม่พอจ่ายหนี้ คนของเสี่ยกบจึงออกมาทวงและข่มขู่ สุดกับคำล่าทุกข์ใจแทบนอนไม่หลับ ความจนเริ่มจ่อคอหอย ลูกวัยสามขวบร้องให้หาข้าวหานม คำล่าได้แต่ต้มน้ำข้าวให้ลูกกิน ตอนแรกยังพอใส่น้ำตาลให้หวาน แต่ตอนนี้แม้แต่น้ำตาลก็แทบจะไม่มีเงินซื้อ สุดไม่อาจทนอยู่เฉยได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต คำล่าเอ๋ย พี่คงต้องจากเองกับลูกไปหางานทำเมืองใหญ่แล้วล่ะ จะได้มีเงินใช้หนี้เขา สุดเอ่ยกับเมียรักเสียงแผ่ว คำล่าเพียงพยักหน้าดวงตาแดงก่ำยอมรับในทางที่สุดเลือกเพื่อปากท้องของทุกคน ได้สิพี่ไว้ฉันจะดูแลทางนี้อย่างดีเองพี่อย่าห่วงไปเลยคำล่าบอก วันถัดมาสุดเตรียมตัวออกเดินทางโดยมีเพียงกระเป๋าเก่าใบเดียวยัดเสื้อผ้าลงไปไม่กี่ชุดกับรองเท้าสานที่คำล่าอดหลับอดนอนทำทั้งคืนเธอยื่นรองเท้าคู่นั้นให้สุดด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตาเอาไว้ใช้นะพี่รักษาตัวให้ดีด้วยสุดรับรองเท้าสานแนบอกเขารู้ว่าคำล่าฝากความห่วงและความรักผ่านรองเท้าคู่นี้พี่จะเก็บรักษามันอย่างดีแล้วจะรีบกลับมาหาเอ็งกับลูกสุดทิ้งคำมั่นเอาไว้ก่อนจะจากไปด้วยความห่วงหา ก้าวออกจากทุ่งแล้งและความสิ้นหวังทีละนิดเมื่อสุดจากไปคำล่าอยู่กับลูกน้อยหาผักหาปลากินไปตามประสา ตกดึกยามค่ำคืนคำล่ามักออกมานั่งมองดาวส่งใจไปให้สุดขอให้เขาสบายดี เกือบเดือนจึงมีจดหมายฉบับแรกจากสุดมาถึงมือของคำล่าสั่นเทาขณะรับกระดาษเก่าๆซองหนึ่ง ข้างในมีจดหมายเขียนด้วยลายมือคุ้นตาพร้อมธนบัตรหลายใบและของฝากเล็กๆน้อยๆคำล่าของพี่พี่มาทำงานกับคุณนายมณีขายก๋วยเตี๋ยวที่หน้าปากซอยในเมืองใหญ่แห่งนี้คนเยอะมากพี่กินง่ายนอนง่ายแต่ทำงานก็เหนื่อยแทบขาดใจ ต้องยกหม้อใหญ่ๆล้างจานเช็ดโต๊ะทั้งวัน พี่คิดถึงเอ็งกับลูกจะรีบเก็บเงินใช้หนี้เขารอพี่หน่อยนะคำล่าอีกไม่นานพี่จะกลับไปหา รักสุดใจคำล่าอ่านจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเธอนำเงินไปจ่ายดอกให้เสี่ยกบได้ทันเวลาเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายใจได้อีกครั้ง คืนวันนั้นใต้ต้นมะขามคำล่ามองฟ้าแล้วยิ้ม หากลูกในท้องคลอดออกมาพี่สุดคงได้อุ้มทันเวลาพอดี เธอจินตนาการภาพสุดกลับมาอุ้มลูกคนที่สอง ภาพที่เธอเฝ้าเพียรวาดไว้ในหัวครั้งแล้วครั้งเล่ายิ่งทำให้หัวใจเธออุ่นขึ้น แต่แล้วหลังจากจดหมายฉบับนั้นเธอก็ไม่เคยได้รับข่าวใดอีกเลย วันเป็นเดือนเป็นหลายเดือน ท้องของคำล่าโตขึ้นทุกวันแต่ใจของเธอกลับเหี่ยวแห้งลงเรื่อยๆเสียงฝีเท้าทุกคู่ที่เดินผ่านหน้าบ้าน เสียงไก่ขันยามเช้าเสียงลมพัดผ่านต้นกล้วย ไม่มีเสียงไหนเลยที่เป็นเสียงของสุด เธอเริ่มกินข้าวไม่ลงหลับก็สะดุ้งตื่นเพราะฝันร้าย บักจ่อยลูกน้อยเริ่มถามหาพ่อ คำล่าได้แต่กอดลูกแน่นไม่กล้าตอบคำถามนั้นตรงๆเมื่อเวลาเดินไปเรื่อยๆและไม่มีเงินมาจ่ายหนี้คำล่าก็รู้ดีว่าจะต้องเจอกับอะไร เช้าวันหนึ่งขณะกำลังทำอาหารให้ลูก เสียงรถกระบะก็ดังแทรกเข้ามาท่ามกลางความเงียบของหมู่บ้าน มันหยุดตรงหน้าบ้านเธอ ชายร่างอ้วนท้วมในเสื้อเชิ้ตตัวหลวมลงมาจากรถ พร้อมลูกน้องสองคนที่ถือเอกสารบางอย่าง เสียงแหบห้วนของเสี่ยกบดังก้อง หมดเวลาแล้วคำล่าเอ็งไม่มีจ่ายข้าก็ต้องยึดบ้านเอ็ง คำล่ายกมือไหว้ทันทีทั้งที่ขาของเธอสั่น ขออีกหน่อยเถอะนะเสี่ยพี่สุดเขาจะกลับมาแล้วเขาส่งจดหมายมาว่าจะกลับมาพร้อมเงิน อย่าไล่ฉันกับลูกตอนนี้เลยฉันท้องอยู่ด้วย เสี่ยกบถอนหายใจเสียงดังแล้วหัวเราะเยาะ เขียนจดหมายหึกเอ็งติดต่อมันไม่ได้กี่เดือนแล้ว คนจะทิ้งเมียทิ้งลูกใครเขาจะบอกตรงๆวะ เขาเหวี่ยงมือปัดเอกสารตรงหน้าคำล่า กระดาษปลิวกระจายลงพื้นดินแห้งแตกระแหง ลูกน้อยของคำล่ายืนอยู่ข้างแม่มองหน้าคนแปลกหน้าด้วยสายตาตื่นกลัว คำล่ากอดลูกแน่นแล้วหันไปมองบ้าน บ้านที่เธอกับสุดสร้างขึ้นด้วยมือแต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะพรากมันไป คำล่าอ้อนวอนทั้งน้ำตาเป็นครั้งสุดท้าย ฉันขอร้องอย่าเอาบ้านหลังนี้ไปเลยอย่างน้อยให้ฉันคลอดลูกก่อนก็ยังดี ขอเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นล่ะเสี่ย เอ็งจะทำยังไงวะนี่ข้าก็รอมานานเกินไปแล้วนะเสี่ยกบถามอย่างสงสัย ฉันรู้ว่าพี่สุดอยู่ที่ไหนฉันจะไปเอาเงินมาคืนเสี่ยให้เวลาฉันเถอะนะ สายตาแน่วแน่ที่คำล่าเอ่ยออกมา ทำให้เสี่ยกบยอมถอยกลับไปพร้อมกับจะรอดูว่า หญิงท้องแก่ใกล้คลอดอย่างคำล่าจะมีปัญญาทำอย่างที่พูดหรือไม่ แสงเช้าแรกของวันใหม่สาดผ่านช่องไม้ไผ่บนฝาบ้านหลังเก่า คำล่าค่อยๆลุกขึ้นจากเสื่อเก่าๆที่ปูอยู่กลางห้อง เสื่อที่เคยนอนเคียงข้างสุดในคืนที่ฝันถึงอนาคตร่วมกัน ตอนนี้เธอนอนกับลูกน้อยแค่สองคนในบ้านที่อาจไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอเอื้อมมือไปคว้าย่ามผ้าฝ้ายลายเก่าที่เย็บเองด้วยมือ ภายในมีแค่ผ้าถุงสองผืนเสื้อของลูกและห่อข้าวเล็กๆที่เธอเก็บไว้เผื่อระหว่างทางคำล่าจูงมือบักจ่อยที่ยังงัวเงียพากันเดินออกจากบ้าน ก่อนจะก้าวพ้นรั้วไม้ไผ่เธอหันกลับไปมอง บ้านหลังคาสังกะสีที่มีรอยรั่วฝาบ้านที่ลอกเป็นขุย แต่มันคือที่ที่เธอเคยมีความสุขที่สุดในชีวิต ฉันจะกลับมาทวงบ้านฉันคืน เสียงคำล่าหนักแน่นในใจเป็นคำมั่นสุดท้ายที่ฝากไว้ เส้นทางจากหมู่บ้านไปยังท่าเรือเล็กๆริมแม่น้ำต้องเดินเท้ากว่าสิบกิโล เธอเดินฝ่าดินแตกระแหงกลางทุ่งแล้งสองข้างทางมีแต่ตอซังข้าว และรอยควายที่หายไปพร้อมเจ้าของ ลูกน้อยเดินข้างๆเธอบางจังหวะก็งอแงบางช่วงก็เงียบจนน่าห่วง เธอใช้มือลูบหัวลูกเบาๆทุกครั้งที่เห็นตาเขาเริ่มคลอ ไม่เป็นไรลูกอีกหน่อยก็ถึงท่าเรือแล้วเราจะไปหาพ่อกัน แดดสายเริ่มแรงเธอใช้ผ้าขาวมาพันหัวให้ลูกพร้อมผูกเงื่อนคลุมไหล่ตัวเอง เหงื่อเปียกแผ่นหลังจนเสื้อแนบเนื้อแต่เธอไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อสุดทางเดินคือท่าเรือเก่าๆที่มีเรือหางยาวจอดเทียบท่ารอผู้โดยสาร มีหญิงชายอีกไม่กี่คนยืนรออยู่แล้วพร้อมของพรุงพรัง คำล่าพยุงลูกเดินขึ้นแพไม้ เธอพาลูกนั่งลงใกล้หัวเรือ หยิบขวดน้ำขึ้นให้ลูกจิบ แล้วหันไปมองแม่น้ำเบื้องหน้า เรือจะออกอีกสิบนาที เสียงเจ้าของเรือตะโกน คำล่าหันไปมองฝั่งเดิมอีกครั้ง บ้านเดิมของเธออยู่ห่างออกไปจนแทบมองไม่เห็น แม่น้ำเบื้องหน้าคือเส้นทางเดียวที่จะพาเธอไปหาสุด เสียงเครื่องยนต์เรือเริ่มคำราม เรือค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากท่า นำหญิงท้องแก่และลูกน้อยคนหนึ่ง ออกจากจุดเริ่มต้นของความทุกข์ ไปสู่การตามหาหัวหน้าครอบครัวที่หายไป เรือหางยาวลำเก่าแล่นฝ่ากระแสน้ำอย่างเชื่องช้า เสียงเครื่องยนต์ครางเบาๆ คลอไปกับเสียงฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมาทีละเม็ด ลมเบาๆพัดปะทะใบหน้า คำล่ากอดลูกแน่น เธอเหลียวมองฟากฝั่งไกลๆ เริ่มเห็นหลังบ้านเรือนหลังเล็กๆ หมอบต่ำ เรียงรายอยู่หลังตลิ่งดินสูงชัน ใกล้ถึงแล้ว เธอกระซิบกับลูก อีกไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่แล้วท้องฟ้าเบื้องบนกลับเริ่มแปรเปลี่ยน เมฆสีเทาหม่นไหลมาจากปลายฟ้าบังแสงแดด ลมแรงพัดมาปะทะ ฝนเม็ดเล็กเริ่มกลายเป็นเหมือนเส้นเชือกแหลมคมบาดผิว จับไว้แน่นๆ เสียงคนขับเรือตะโกนแข่งกับเสียงลมกรรโชก เรือเริ่มโยกแรงจากคลื่นที่กระเพื่อมผิดปกติ คำล่ากอดบักจ่อยไว้แน่น สัญชาตญาณกำลังเตือนถึงภัยใกล้ตัว พายุลูกใหญ่โถมเข้าใส่ สายฟ้าแลบผ่าลงน้ำเสียงดังลั่น เสียงร้องของผู้โดยสารหลายคนตื่นตระหนก แล้วในเสี้ยววินาทีนั้น เรือคว่ำทันที ร่างของคำล่ากับลูกน้อยถูกกระชากลงไปในน้ำโดยไม่ทันตั้งตัว เสียงของโลกภายนอกกลายเป็นความเงียบอึดอัดใต้น้ำสีขุ่น เธอพยายามตะเกียกตะกาย ใช้แขนขวารัดบักจ่อยไว้สุดแรง แขนซ้ายตีน้ำ พยายามโผล่ขึ้นเหนือน้ำอย่างสุดแรง เธอใช้เรี่ยวแรงสุดท้าย พุ่งขึ้นจากน้ำไปคว้าท่อนไม้ไผ่ที่ลอยผ่านมา มือทั้งสองคว้าจับไว้มั่น แล้วลากตัวเองกับลูกไปยังฝั่งโคลนที่อยู่ไม่ไกล เธอกอดลูกน้อยแน่น มือสั่นเทาไหลน้ำออกจากเส้นผมเปียกยุ่งของลูก ประคองหน้าลูกไว้ในมือ แล้วพึมพำทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่นี่แล้ว บักจ่อยไอคอกแคกแต่ยังพยักหน้ารับเบาๆ หัวใจของคำล่าค่อยๆผ่อนคลายลงทีละน้อย เมื่อมั่นใจว่าลูกปลอดภัย คำล่าค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองรอบตัว ฝั่งแม่น้ำยังวุ่นวายไปด้วยผู้คนที่ตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งเหมือนเธอ บางคนร้องหาของ บางคนเรียกหาคนหาย เสียงร้องไห้ เสียงไอ เสียงน้ำสาด ผสมกับเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่ว ทันใดนั้น สายตาของคำล่าสะดุดเข้ากับเงาดำแปลกๆที่พาดอยู่ข้างกิ่งไม้หักพัง เธอเพ่งมองฝ่าสายฝนอีกครั้งมันคือคนร่างของใครบางคนที่นอนคว่ำหน้าอยู่ร่างแนบกับดินและโคลน เหมือนถูกพัดมากับกระแสน้ำและติดอยู่ตรงนั้นไม่มีใครสังเกต คำล่าตัดสินใจลงไปช่วยทันทีพลิกร่างให้หงายขึ้น พี่พี่ได้ยินฉันไหมเธอตะโกนพร้อมใช้มือตบเบาๆที่แก้ม ชายร่างผอมในเสื้อสีดำแนบลำตัวเริ่มกระตุก รอยแผลสดๆที่ขมับขวาทำให้เขาหมดสติชั่วครู่ ชายผู้นั้นไอเบาๆน้ำพุ่งออกมาเป็นสาย เธอรีบจับตัวเขานั่งพิงแล้วตบหลังช่วยให้น้ำออกมา ใจเย็นๆสูดหายใจเข้าลึกๆชายคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เห็นใบหน้าหญิงท้องแก่คนหนึ่งกำลังช่วยเขาขอบใจขอบใจมาก คำล่าพยักหน้ารับเบาๆเธอเหนื่อยแต่ยังยิ้มได้ ยังดีที่พี่ไม่เป็นไรเมื่อกี้หนูเห็นพี่นอนคว่ำอยู่กลัวไปช่วยไม่ทันพี่ชื่อเวียงนั่งเรือลำเดียวกับน้องนั่นแหละตอนเรือคว่ำหัวพี่ฟาดกับขอบเรือขอบใจที่น้องมาช่วย หนูชื่อคำล่ามากับลูกบักจ่อยนั่งอยู่ทางโน้นพวกเรากำลังจะไปตามหาพ่อของบักจ่อย เสียงสุดท้ายของเธอสั่นไหวน้องคงไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมแล้วจะไปตามหาที่ไหนล่ะ ฉันยังไม่รู้หรอกพี่รู้แต่ว่าเขาไปทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณนายมณีในเมืองใหญ่โน่นล่ะ แต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงหรอกจ้า ท่าทางของคำล่าทำให้เวียงต้องถามต่อ แล้ววันนี้จะพาลูกไปพักอยู่ไหนล่ะ ฉันก็ยังไม่รู้จ้า เวียงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจ บ้านพี่อยู่ไม่ไกลจากนี่นักอยู่กับพ่อแม่น้องกับลูกไปที่นั่นก่อนไหม อย่างน้อยก็ยังมีที่พักแล้วค่อยหาทางกันต่อ คำล่าชะงักเธอมองชายตรงหน้าอย่างไม่แน่ใจ แต่สายตาของเวียงนั้นนิ่งเรียบง่ายและจริงใจ ทำให้คำล่าตัดสินใจได้ ขอบคุณเจ้าพี่เวียงฉันก็ไม่รู้จะพาลูกไปไหนตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว เวียงพยุงตัวลุกขึ้นแม้ยังเจ็บแผลที่หัวแต่ยังพอเดินไหว เขาเดินนำคำล่ากับบักจ่อยลัดเลาะตามซอยไปไม่ไกลนักถึงแล้วเข้าไปนั่งพักก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปบอกพ่อกับแม่ก่อน คำล่าช้อนตามองบ้านหลังนั้น มันไม่ใหญ่โตไม่ใหม่เอี่ยมแต่ในตอนนี้มันคือสถานที่คุ้มภัยสำหรับเธอและลูก พ่อแม่ของเวียงเป็นคนแก่ใจดี แม้จะไม่รู้จักคำล่ามาก่อนแต่เมื่อเห็นสภาพเธอกับลูกน้อยเปียกปอนหนาวสั่น ทั้งสองก็ไม่ลังเลที่จะต้อนรับ แม่เวียงรีบหาผ้าห่มให้บักจ่อยหุงข้าวใหม่ร้อนๆพร้อมแกงผักพื้นบ้านคืนนั้นคำล่าได้กินข้าวอุ่นๆได้ห่มผ้าแห้ง เป็นคืนแรกในรอบหลายเดือนที่เธอรู้สึกอบอุ่นแม้เพียงชั่วคราวก็ยังดี ต่อมาคำล่าได้รู้ว่าเวียงไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาอย่างที่เห็น เขาเป็นตำรวจมือดีคนหนึ่งของจังหวัดที่บังเอิญมาเจอคำล่าขณะเกิดเหตุเรือคว่ำ หลังจากนั้นคำล่ากับลูกก็ได้พักอยู่ที่บ้านของเวียงต่อ เธอช่วยงานต่างๆที่พอจะช่วยได้ความขยันของคำล่าทำให้พ่อแม่ของเวียงเอ็นดูอย่างไม่รู้ตัว โดยเฉพาะยายวันหนึ่งขณะเธอมองคำล่านั่งป้อนข้าวลูกใต้ต้นมะม่วง น้ำตาของยายก็ไหลเงียบๆถ้าลูกสาวของยายยังอยู่ก็คงอายุเท่าๆกับคำล่า แล้วอาจจะมีหลานให้ยายได้นั่งคุยนั่งป้อนข้าวแบบนี้บ้าง คำล่าวางช้อนแล้วขยับเข้าไปฟังยายเล่า ลูกยายหายไปตอนอายุสิบห้า วันนั้นมีคนมาชวนไปทำงานในเมืองบอกว่าจะได้เงินเยอะ ช่วงปิดเทอมเขาไปกับเพื่อนแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลยเสียงยายสั่นเครือ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนสุดท้ายเวียงเลยเลือกเป็นตำรวจ บอกว่าอยากตามหาน้อง ถ้าได้เห็นแค่เงาก็ยังดี คำล่านิ่งเธอเข้าใจดีว่าการรอคอยคนที่หายไปมันทรมานแค่ไหน ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ารูปเด็กสาววัยรุ่นยิ้มสดใสที่ติดอยู่ข้างฝาบ้านนั้นคือใคร ลูกสาวยายชื่ออะไรจ้า ชื่อวังน้ำใสยายเรียกว่าน้ำ คำล่าพยักหน้าช้าๆเธอเงียบ แต่ภายในเธอจดจำชื่อนั้นลงลึกในใจ วังน้ำใสชื่อที่เธอจะไม่มีวันลืม ไม่ต่างจากน้ำใจของบ้านหลังนี้ที่อบอุ้มเธอกับลูกไว้ในวันที่ไม่มีแม้ที่ซุกหัวนอน เมื่อพร้อมจะออกเดินทางต่อเธอลาตายายอย่างนอบน้อม ยายยื่นห่อข้าวให้พร้อมกำชับ วันไหนผ่านมาอย่าลืมแวะที่บ้านหลังนี้อีกนะลูก คำล่าพยักหน้าแน่นก่อนพาบักจ่อยออกเดินทางหัวใจเต็มไปด้วยความหวังและคำสัญญาเงียบๆว่า หากมีโอกาสเธอจะช่วยตามหาลูกสาวของยายให้พบอีกคน ตลอดทางเธอคอยก้มลงถามชาวบ้านคนแล้วคนเล่า ใช้จดหมายของสุดที่เขียนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวคุณนายมณีเป็นเบาะแสเดียวที่ยึดถือ ไม่รู้ว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนถนนชื่ออะไร แต่หลายวันผ่านไปคำล่าก็ยังไม่พบร้านที่ตามหา เธอเหนื่อยล้าอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง แดดร้อนจัดส่องแสงแสบตา คำล่าเป็นลมล้มลงไปนอนบนถนน อยู่ดีๆก็มีมือเย็นๆของใครบางคนมาจับที่เธอ ผู้หญิงคนนั้นประคองคำล่าให้นั่งหยิบขวดน้ำส่งให้ขอบใจจ้ะคำล่าพูดเบาๆไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีฉันพอมีเงินซื้อขนมขอแบ่งให้นะ หญิงคนนั้นเพียงพยักหน้าไม่พูดจาคำล่าคุ้นหน้าเธอแต่นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหน คำล่าเดินไปซื้อขนมจากร้านใกล้ๆแล้วกลับมายื่นให้ หญิงคนนั้นรับไว้แล้วพูดคำแรกตั้งแต่เจอกัน ถ้าไปตามหาสามีเธอให้เดินไปทางนี้ เธอยิ้มเย็นๆและพูดต่อ ขอบใจสำหรับขนมฉันจะให้สิ่งนี้กับเธอตอบแทนเธอค่อยเปิดดูเมื่อเจอกับสามีของเธอแล้ว คำล่ายกมือไหว้ขอบคุณ เธอจูงบักจ่อยหันไปตามทางที่หญิงคนนั้นชี้ไว้ แต่พอหันกลับมาอีกครั้งหญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว คำล่าเดินต่อเมื่อมาถึงหน้าตลาดใหญ่ริมแม่น้ำผู้คนพลุกพล่านรถเข็นเรียงรายกลิ่นน้ำซุปกับเสียงจอแจของแม่ค้าลอยมาแต่ไกล คำล่าโอบลูกแน่นมองไปรอบตัวด้วยสายตาที่ทั้งกล้าและหวั่น บักจ่อยเรากำลังจะได้เจอพ่อแล้วนะลูกอีกนิดเดียวเท่านั้นเธอเดินตรงเข้าไปในตรอกแคบๆตามที่แม่ค้าแถวนั้นบอก และเมื่อเห็นป้ายไม้เก่าๆที่เขียนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคุณนายมณีปรากฏตรงหน้า หัวใจของคำล่าก็เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ โต๊ะไม้เก่าๆถูกวางเรียงอยู่ใต้ชายคา กลิ่นน้ำซุปร้อนๆลอยมากระทบจมูก ลูกค้านั่งกินเงียบๆท่ามกลางเสียงจอแจของตลาด เธอพาบักจ่อยเดินเข้าไปหน้าร้านยกมือไหว้หญิงวัยกลางคนร่างท้วมที่ยืนหลังหม้อก๋วยเตี๋ยว ขอโทษจ้าที่นี่ใช่ร้านของคุณนายมณีไหม หญิงคนนั้นเหลือบมอง ใช่ฉันเอง คำล่ายกมือไหว้อีกครั้งน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวัง หนูมาตามหาสามีเขาเคยบอกว่ามาทำงานที่นี่เขาชื่อสุดผิวคล้ำๆตัวสูงๆจ้าคุณนายมณีชะงักไปเล็กน้อย เธอเหลือบตามองคำล่าอีกครั้งราวกับประเมินอะไรบางอย่าง ขณะนั้นเองลูกจ้างสาวคนหนึ่งที่ยืนซอยผักอยู่ข้างร้านก็หันมาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงธรรมดา อ๋อไอ้สุดน่าเหรอหายไปนานแล้วหนีไปกับนางดาวเด็กล้างจาน เจ๊ยังบ่นอยู่เลยว่ามันขโมยของออกไปจากร้านตั้งเยอะ คำล่าชะงักร่างเธอแข็งทื่อหายใจไม่ออกชั่วขณะ เสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงเสียงซ่าเบาๆเหมือนฟ้าผ่ากลางอก หนีไปกับผู้หญิง คุณนายมณีถอนหายใจเบาๆก็ไม่อยากจะพูดนักหรอกนะแต่ผัวเธอมันหอบเสื้อผ้าไปกันสองคนตอนตีห้าน่า ทำไปได้ใครจะคิดว่ามีเมียมีลูกอยู่แล้ว คำล่านั่งทรุดอยู่หน้าร้านมือหนึ่งกอดลูกแน่นอีกมือปิดหน้าร้องไห้สะอื้น บักจ่อยเองก็ร้องไห้ตามน้ำเสียงสั่นเครือของเด็กน้อยยิ่งบีบหัวใจให้แตกละเอียด คนผ่านไปผ่านมาบางคนมองด้วยความสงสาร บางคนหลบสายตาเดินผ่านไปเงียบๆเธอไม่มีแม้แต่บ้านจะกลับ ไม่มีคนให้พึ่งพา และไม่มีแม้คำขอโทษจากคนที่เคยบอกว่าจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต พี่สุดทำไมถึงใจร้ายกับคำล่าขนาดนี้เสียงเธอสั่นเครือ หญิงวัยกลางคนหลังร้านมองเธออย่างไม่พอใจก่อนเดินมาพูดเสียงเย็นชา จะมาร้องไห้ทำไมหน้าร้านฉันออกไปซะ คำล่าไม่เถียงไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้น เธอเพียงพยุงตัวเองลุกขึ้นช้าๆจูงมือลูกแล้วเดินออกจากร้าน แต่ก่อนที่เธอจะพ้นตรอกนั้น สายตาเธอก็เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งข้างถังน้ำด้านหลังร้าน รองเท้าสานเก่าๆคู่หนึ่งถูกห่อเอาไว้อย่างดีในถุงพลาสติก แม้มันจะมีฝุ่นเกาะและถูกทับเอาไว้แต่เธอก็จำมันได้ เธอเดินเข้าไปช้าๆก้มลงแตะรองเท้าคู่นั้นเบาๆหากสุดหนีไปแล้วรองเท้าคู่นี้จะยังอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เธอเงยหน้าขึ้น สายตาไล่มองกำแพงไม้หลังร้านแล้วสะดุดกับหน้าต่างกรงเหล็กที่ถูกแง้มเอาไว้ข้างบน คำล่าเอาหูแนบกำแพงเบาๆเงียบ แต่ในความเงียบนั้นเธอกลับได้ยินเสียงครางแผ่วๆคล้ายคนเจ็บปวด ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เสียงนั้นเธอจำได้มันคือเสียงของสุด แม้จะแหบพร่าและอ่อนแรงแต่เธอจำได้แม่นยำ เธอกำลังจะผลักประตูเข้าไปแต่เสียงฝีเท้าด้านในกลับใกล้เข้ามาอย่างเร็ว คำล่าตั้งสติรีบพาบักจ่อยหมุนตัวกลับ เดินออกจากตรอกหลังร้านอย่างไม่ให้เป็นที่สังเกต เธอสาวเท้ามุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจใกล้ตลาด แม้จะไม่รู้จักใครแต่เธอจำเบอร์โทรของเวียงที่เขาเขียนไว้ให้ได้ มือเธอสั่นเมื่อยื่นขอโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่เวร ฉันขอโทษจ้าขอโทรหาคนคนหนึ่งเขาเป็นตำรวจเหมือนกันชื่อพี่เวียง เขาบอกว่าถ้าเดือดร้อนให้ติดต่อเขาได้ เจ้าหน้าที่รับฟังด้วยสีหน้าเคลือบแคลงแต่สุดท้ายก็พยักหน้าให้ คำล่าอธิบายว่าเจอสุดแล้ว เขาถูกขังอยู่หลังร้านก๋วยเตี๋ยวคุณนายมณี และไม่นานหลังจากนั้นปฏิบัติการช่วยเหลือก็เริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขบวนตำรวจเคลื่อนไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดูแสนจะธรรมดา แต่บัดนี้กำลังจะเปิดเผยความจริงอันเลวร้ายที่ซุกซ่อนอยู่ด้านหลัง ทีมตำรวจสามนายตรงเข้าไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวที่ยังคงเปิดขายตามปกติคุณนายมณีชะงักเมื่อเห็นตำรวจ มือที่ตักลูกชิ้นค้างกลางอากาศ แววตานิ่งไปชั่ววูบก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มตึงๆมีอะไรกันจ๊ะคุณตำรวจ ขอตรวจสอบหลังร้านหน่อยครับได้รับเบาะแสว่าอาจมีคนถูกกักขังโดยมิชอบ หานี่มันเรื่องอะไรกัน มณีพยายามขวางไว้แต่ตำรวจอีกคนแหวกผ่านเธอไปทันที คำล่าชี้ทาง ตรงนั้นห้องริมหน้าต่างด้านบน เมื่อเปิดประตูเข้าไปพวกเขาเห็นร่างของชายคนหนึ่งนอนอยู่กับพื้น เท้าถูกล่ามโซ่มือถูกรัดด้วยผ้าหนาๆสุดถูกช่วยออกมาได้ ขณะเดียวกันตำรวจอีกนายเดินสำรวจรอบห้อง เปิดกล่องไม้ด้านหลังพบเอกสารลับมีรายชื่อ และสิ่งของของบุคคลหลายคนที่หายตัวไป ในซอกผนังอีกด้านพวกเขาพบประตูลับลงสู่ห้องใต้ดิน ภายในมีเขียงเลือดอุปกรณ์ชำแหละและถังเย็นจำนวนมาก ที่แท้ร้านนี้คือฉากหน้าของเครือข่ายค้าอวัยวะและเนื้อมนุษย์ คุณนายมณีพยายามหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับไว้ทัน ใบหน้าเธอเปลี่ยนจากเรียบเฉยเป็นบิดเบี้ยวด้วยความเครียดแค้น สุดโดนจับขังเพราะเขาเกิดรู้ทันขบวนการนี้ และหากช้าอีกนิดเดียวสุดก็คงถูกชำแหละไปเหมือนคนอื่นๆคำล่าสุดนั่งลงข้างสุดทั้งสองกอดกันด้วยความดีใจ ไม่ต้องพูดอะไรสักคำแค่ได้เจอกันอีกครั้งก็พอแล้ว สุดได้เข้ารับการรักษาและฟื้นตัวขึ้นมา พอดีกับที่คำล่าคลอดลูกคนที่สองอย่างปลอดภัย เวียงและพ่อแม่ของเขามาเยี่ยมเธอก่อนจะเดินทางกลับ คำล่าเปิดกระเป๋าผ้าหมายจะหยิบของฝากให้ตากับยาย แต่พลันสายตาก็สะดุดเข้ากับถุงผ้าจากหญิงนิรนาม เมื่อเปิดดูมันคือลอตเตอรี่สองใบ ที่เมื่อตรวจดูแล้วตรงกับรางวัลใหญ่ คำล่านั่งนิ่งน้ำตาคลอ เธอรู้แล้วว่าหญิงนิรนามคนนั้นคือวังน้ำใสลูกของยายนั่นเอง แต่ตอนแรกเธอนึกยังไงก็นึกไม่ออก คำล่าแบ่งลอตเตอรี่ให้ตายาย อีกใบที่เหลือเธอนำไปใช้หนี้กับเสี่ยกบ ต่อเติมบ้านหลังเก่าและตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเรียบง่าย สุดกลับมาทำงานอย่างเดิมคำล่าปลูกผักเลี้ยงลูก ฤดูฝนที่จากไปนานเริ่มกลับมาหยาดริน พื้นดินแตกระแหงกลับเปียกชื้นต้นกล้าเล็กๆเริ่มผุดขึ้นจากดินอีกครั้ง เสียงหัวเราะเด็กๆดังแข่งกับเสียงกบร้องกลางแอ่งน้ำต่อแต่นี้ความรักความหวังและครอบครัว ก็พลิบานขึ้นใหม่งดงามยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ฝากกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ